นิยายเรื่องนางรำ โดยอาริตา บทที่ 20 ฉันว่าคุณไม่มีความจำเป็นที่นี่นะ ชนาเอ่ยออกมา หน้าตาเฉย แต่ซุ้มเสียงของหล่อนต่างหากที่ฟังว่าหล่อนไม่ได้พูดเล่น แต่จริงจังทุกถ้อยคำทีเดียว ระวียังคงสงบเขาทำเหมือนถ้อยคำที่ออกจากปากชนาไม่มีความหมายสำหรับเขา และนั่นทำให้ชนาเกือบจะลุกขึ้นมาเต้นอยู่เหมือนกัน คุณเข้าใจที่ฉันพูดไหมนี่ เข้าใจครับ เขาบอกเสียงเรียบ แต่ผมรับคำสั่งจากคนคนเดียวคือคุณไทย ผมไม่รับคำสั่งของคนอื่น หล่อนถูกการให้เป็นคนอื่น ชนาตาลุกวาว กำมือเข้าหากันแน่นอยู่ใต้โต๊ะตัวนี้ แน่ใจนะ บอกเสียก่อนว่าฉันไม่ชอบให้ใครท้าทาย ผมไม่ได้ท้าทาย เพียงแต่เรียนให้คุณชนาทราบว่าอะไรเป็นอะไรเท่านั้น เผื่อคุณจะยังไม่ทราบละเอียดพอ คุณไทยต้องฟังเสียงฉันมากกว่าคุณ เขายิ้มไม่พูดอะไรอีก นอกเสียจากยกถ้วยกาแฟขึ้นดื่มแล้วมองออกไปยังท้องทะเลกว้างเบื้องหน้า สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเขาเอ่ยออกมาลอยๆ เห็นทะเลโน่นไหมครับ ฉันไม่มีอารมณ์จะใส่ใจกับเรื่องเหลวไหลหรอกนะระวี หล่อนห้ามด้วยเสียงหงุดหงิด ก็ไม่ใช่เวลามาพูดนอกเรื่องด้วย คุณไม่ยอมเข้าใจ คุณไม่ยอมเข้าใจในเรื่องที่ฉันอยากจะให้คุณเข้าใจเอาเสียเลยนะเนี่ย ถ้างั้นฉันจะพูดอย่างตรงๆละกัน ฉันอยากให้คุณไปให้พ้นจากคุณไทย อย่างที่บอกไปแล้ว เขาย้ำคำเดิม ดูทะเลนั่นดีกว่าครับ ผมอยากชี้ให้เห็นอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะมองข้ามไปก็ได้ ฉันบอกแล้วว่าไม่มีอารมณ์ แล้วชนาก็ผละลุกขึ้นโดยเร็ว ขยำผ้าเช็ดมือเป็นก้อนปาลงบนโต๊ะเหมือนไม่มีมารยาท ระวีหัวเราะหึ่ๆ มองดูหน้าชนาอีกหน ถ้าคุณอยากจะเป็นเมียคุณไทยให้ยั่งยืนนาน ดูเหมือนยังมีอะไรอีกมากที่คุณจะต้องเรียนรู้ และต้องหัดอีกมาก เพราะคุณไทยคงจะไม่ชอบอะไรทำนองนี้แน่ จำผมเอาไว้สักอย่างแล้วกันว่า แค่รสทางเพศเรื่องบนเตียงก็มัดใจคุณไทยเอาไว้ไม่อยู่ ชนาเดินกลับมาหาพี่ไทย เขาเพิ่งแต่งตัวเสร็จเรียบร้อย หญิงสาวก้าวเข้ามาสวมกอดเขาจากทางด้านหลัง แนบหน้ากับแผ่นหลังกว้าง เลยไม่ได้เห็นสีหน้าของเขาว่ากำลังเบื่อหน่ายสุดขีด เราจะออกไปกันแค่2คนใช่ไหมคะ3เขาแก้ ระวีด้วยเหรอคะ เขาเป็นคนดีที่สุด พี่ไทยบอกหน้าตาเฉย อย่ากีดกันเขาไปเป็นคนนอกเลย แต่นี่ก็เหมือนว่าเรามาฮันนีมูนกันนะคะ ชนาพูดหน้าตาเฉยผละออกจากเรือนกายของเขา เรื่องแบบนี้คนที่สามไม่เกี่ยวสักหน่อย ผมไม่ถือว่าการออกไปทานมื้อเช้าแล้วเลยไปเล่นเซิร์ฟจะเป็นการฮันนีมูน เขาแย้งเสียงแข็ง มีระวีไปอีกคนก็ไม่แปลกตรงไหน แล้วเขาก็เป็นคนที่ทำให้ผมพร้อมเสมอ คุณพูดเหมือนไม่มีแขนขาของตัวเอง หล่อนสะบัดเสียง แต่เขาไม่อยากจะเก็บเอามาถือโกรธ เพราะหากเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นไปอีกนาน ถึงต้องคอยพึ่งพาคนอื่นเสมอ ระวีไม่ใช่คนอื่น น้ำเสียงพี่ไทยเรียบและเน้นหนัก บอกให้ชนารู้เหมือนกันว่าเขาไม่ปรารถนาจะให้หล่อนพูดถึงระวีในแง่ร้ายไปกว่านี้เป็นอันขาด เขาเป็นญาติของผมด้วย ผมน่ะถือว่าเขาเป็นน้องของผมอีกคนหนึ่ง ผมอยากให้คุณรู้ว่าระวีไม่ใช่คนอื่นไกลจริงๆ ชนาหน้าคว่ำหล่อนแสดงออกมาอย่างเปิดเผยแล้วว่ารู้สึกอย่างไรกับคำพูดนี้ของเขา แต่เขาไม่ทำให้หล่อนสามารถคัดค้านอะไรได้ นอกจากเก็บกดเอาไว้ รอให้หล่อนมีบทบาทในการเป็นภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเสียก่อน แล้ววันนั้นหล่อนจะลบชื่อระวีออกไปให้ได้ พี่ไทยไม่จำเป็นต้องมีผู้ชายคนนั้น สักพักเดียวชนะก็ปรับเปลี่ยนสีหน้าสีตาตัวเองได้อย่างรวดเร็วเหลือเกิน เมื่อเข้ามาใกล้เขา ออดอ้อนออซ้อกับเขาด้วยบทหวานฉ่ำ จนพี่ไทยได้แต่หัวเราะอยู่ในใจ เขารู้วิธีการจัดการกับชนะแล้ว มันไม่ยากจนเกินไป ไปกันเถอะเดี๋ยวจะสายเกินไป แล้วเมื่อระวีไปด้วยตลอดวันนั้น ชนะก็พยายามอย่างยิ่งที่จะไม่พูดอะไรออกมาสักคำ หล่อนทำบทบาทใหม่ ทำเหมือนกับว่าระวีไม่มีตัวตนปรากฏไปด้วย และนั่นล่ะ ระวีก็รู้เหมือนกัน แต่เขาก็ทำเฉยๆเหมือนไม่รู้ เรื่องทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องที่เขาจะต้องสะสาง มันเป็นหน้าที่ของพี่ไทย และหากเขาทนไม่ได้เขาก็จะไป เมื่อถึงวันนั้น พี่ไทยเองก็สามารถหาคนใหม่ได้ไม่ยากด้วยเงินของเขา และโดยนิสัยใจคอแท้จริงของพี่ไทย ซึ่งมีคนพร้อมที่จะชอบเขาอยู่เสมอ กับความจริงใจที่มีเอาไว้มอบให้ผู้ร่วมงานทุกคน พี่ไทยมาส่งชนาในบ้าน เขาปฏิบัติต่อหล่อนอ่อนโยน และทำให้หญิงสาวพึงพอใจ ตลอดระยะเวลา1อาทิตย์ที่ได้อยู่กับเขา หล่อนพอใจบทบาทท่าทีที่เขาแสดงกับหล่อน แล้วเราจะพบกันอีกเมื่อไหร่ นั่นยิ่งทำให้ชนาปลื้มหล่อนคิดไปเองคิดว่าเขาติดใจกับบทบาทที่หล่อนปรนเปรอเขาหารู้ไหมว่าเขาก็ถามออกมาอย่างนั้นเองไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนจะทำให้พี่ไทยหลงจนโงหัวไม่ขึ้นเพศรสของผู้หญิงก็ไม่ได้แตกต่างกันและเรื่องเพศก็ไม่ใช่เรื่องพิสดารผาดโผนจนต้องค้นหาไม่สิ้นสุดมันก็เป็นเพียงเรื่องที่น่าผ่อนคลายจากการงานเท่านั้นเองเท่านั้นจริงๆสำหรับผู้ชายชื่อพี่ไทย แมวต้องบินคงจะอีกนานเหมือนกันอดใจไว้หน่อยนะคะ หล่อนกระซิบเสียงหวาน หรือถ้าจะให้ดีก็เร่งวันแต่งเข้ามาไวๆแน่นอน เขามีความหวังเอาไว้หล่อเลี้ยงให้ชนาสงบลงได้แต่เมื่อพี่ไทยออกจากที่นั่นแล้วหญิงสาวไม่ได้เห็นว่าเขาถอนใจออกมาเฮือกใหญ่ซึ่งระวีก็ยังอดหัวเราะไม่ได้ หายใจโล่งแล้วใช่ไหมครับ นายรู้ทันฉันอีกตามเคย แต่ผมไม่ค่อยจะเข้าใจเท่านั้นว่าคุณไทยจะทำลงไปทำไม ในเมื่อก็ไม่ได้รักคุณแมวมากมาย เขาเป็นคู่หมั้นของฉันเป็นผู้หญิงที่จะอยู่ร่วมบ้านกับฉันในวันหน้าเป็นคุณผู้หญิงที่จะออกงานพร้อมกับฉัน คุณไทยทำอะไรเป็นเรื่องของระเบียบแบบแผนมากเกินไป เรื่องแบบนี้มันตีตารางออกมาไม่ได้หรอกนะครับ มันจะเดือดร้อนกันใหญ่วันหน้า ไม่มีวันเด็ดขาดเขาตอบด้วยน้ำเสียงลำพองสุดขีด เลี้ยวรถไปทางบ้านเกณฑ์เกตหน่อยเถอะอยากเห็นหน้าเหลือเกินคิดถึง คำสุดท้ายนั่นรวมไว้หลายๆอย่างที่บอกว่ามันออกมาจากจิตใจโดยที่พี่ไทยไม่ได้กดเครื่องคำนวณดูก่อนว่าเขาจะได้หรือเสียเท่าไหร่ เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ผมว่าคุณเกตคงจะอยู่สุขสบายดีไปอีกนานถ้าไม่มีคนชื่อพี่ไทยเข้าไปเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของเธอ นี่นายกล้าพูดขนาดนี้ทีเดียวหรือ ผมกลัวจะวุ่นวายไปกันใหญ่เท่านั้น เล่นกับไฟก็มักจะถูกไฟเล่นงานกลับเสียทุกหนละครับ แม่เกดไม่อยู่กรุงเทพหรอก คำตอบที่ได้ทำให้พี่ไทยตั้งใจฟังต่อดวงตาไม่ได้แคล้วคลาดจากดวงหน้าของนงเยาว์เลย แกไปกับเจ้านายเห็นว่าจะไปเปิดโชว์อะไรก็ไม่รู้ที่สิงคโปร์ ต่อจากนั้นคือรายละเอียดที่เขาไม่ได้สนใจจะรับฟังอีกรู้แต่ว่าหล่อนไม่อยู่บ้านพี่ไทยแข็งใจอีกพักใหญ่ที่จะอยู่สนทนากับผู้ใหญ่บ้านนี้แล้วจึงลากลับ พออยู่กันสองคนกับระวีแล้วเขาก็เกิดความหงุดหงิดออกมาอย่างเต็มที่ ไปไหนกันแน่นะ ก็ไปทำงานไงล่ะครับ ไปรำโชว์ต่างบ้านต่างเมืองนะเหรอ แล้วพี่ไทยก็ยิ่งขุ่นมัว กับความสวยงามของเกณฑ์เกตและยังกิริยามารยาทนุ่มนวลหล่อนย่อมจะต้องเป็นจุดสนใจของพวกผู้ชายได้ไม่ยากเลยเพียงแค่คิดเขาก็ร้อนรุ่มไปหมดแล้ว เกิดพวกเสียกระเป๋าหนักมาสนใจเข้าแล้วจะทำยังไง มันก็เป็นเรื่องที่คุณเกศจะต้องตัดสินใจละครับคุณไทยไม่เกี่ยว ระวี นายอย่ามาเล่นลิ้นกับฉันหน่อยเลย ฉันไม่มีแก่ใจจะรับฟังเลยนะเนี่ย ผมรู้ คนตอบทอดเสียงยาวออกไป แต่คุณไทยก็ไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวคุณเกศแล้วอีกอย่างหนึ่งผู้หญิงแบบนั้นไม่ใช่ประเภทที่จะให้ผู้ชายตะครุบได้ง่ายๆซะด้วยสิ ถ้าเธอไม่มีใจรักชอบด้วยก็อย่าทุ่มลงไปดีกว่าครับมันจะเสียเปล่า ดีไม่ดีจะถูกตอกกลับให้หน้าหงาย จะจับผู้หญิงคนนี้ต้องจับให้ได้ที่ใจ ที่ความรู้สึกนึกคิด นั่นแหละครับจีบติดสนิทไม่มีพลาดแน่ พี่ไทยนิ่งเงียบไป เขารู้ว่าที่ระวีพูดเหมือนสอนเขาก็เพราะระวีมีความหวังดีต่อเขาอย่างจริงใจมากกว่าจะอวดรู้และตีเสมอขึ้นมาเท่ากับเขา เธอไปทำงานเท่านั้นล่ะครับคุณไทยอย่ากังวลไปเลยมีเรื่องอื่นที่น่ากังวลกว่าอีกแยะถ้าคุณไทยแต่งงานไปแล้วคุณไทยจะหมดโอกาสทุกอย่างผู้หญิงอย่างนั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อแย่งชิงสามีใครและก็ไม่ได้เกิดมาใต้ราศีเมียน้อยด้วย คุณหญิงชมนาทมองดูดวงหน้าที่บ่มไปด้วยความสุขเต็มล้นของลูกสาวอย่างไม่ชอบใจนัก วัยที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตที่ได้พบเห็นมาหลายๆด้านทำให้เธอมองออกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ก็ไม่กล้าพอที่จะซักถามให้ได้ยินคำตอบออกมาชัดๆเพราะกลัวว่าตัวเธอจะยอมรับมันไม่ได้ ก็ดีค่ะแมวได้พักผ่อนเต็มที่แล้วคุณไทยเขาระวางเรื่องงานลงไปได้ หล่อนตอบออกมาหลังจากที่ได้ยินเสียงถามไถ่ คุณไทยเขาทุ่มเทให้กับเรื่องงานมากจนเกินไป แล้วผู้ชายที่มีความสามารถสูงคนหนึ่งก็ยังหนุ่มเท่านี้แต่เขามีความรับผิดชอบแยกหาตัวจับคนหนึ่ง แต่ก็ไม่ไหวหรอกนะคะถ้าจะหายใจเข้าออกเป็นแต่เรื่องงานเรื่องเดียวเท่านั้น นี่นายระวีคนนั้นก็ยังตามไปยุ่มย่ามด้วยคอยจะดึงกลับมาทำงานท่าเดียว คนเรานี่ถ้าไม่ทำงานมัวแต่อยู่เฉยๆก็เรียกได้ว่าคนไม่มีประโยชน์นะหนูแมว มันเกินไปนะคะเวลาพักผ่อน ระวีก็ยังเที่ยวยุ่ง เรื่องฤกษ์ยามล่ะคะหาใกล้ๆเข้ามาหน่อยได้ไหมคะ จะรีบร้อนไปทำไม เธอมองหน้าลูกสาวเหมือนจะค้นหาแต่ชนาก็ตีหน้าบริสุทธิ์ได้ดีแท้ๆหล่อนไม่พูดสักอย่างแล้วมารดาจะสงสัยแค่ไหน มันก็จะเป็นเพียงแค่ข้อสงสัยชนารู้ว่าคุณหญิงชมนาทย่อมจะทนรับกับเรื่องนี้ไม่ได้แน่นอน แมวอยากแต่งงานค่ะมันก็เท่านั้นมันดองกันเอาไว้นานๆก็ชักจะเซ็งเสียแล้ว จะมีก็พ้นปีใหม่ไปแล้วเท่านั้น แหมอีกตั้งนาน แต่เป็นเรื่องที่เหมาะที่สุดเชียวนะ ได้เลิกตอนนั้นล่ะก็จะอยู่กันยั่งยืน เรียกว่าอยู่เย็นเป็นสุขด้วย แมวอยากได้ฤกษ์ที่เป็นฤกษ์สะดวกแล้วก็ใกล้ๆเข้ามาหน่อย ลองหาดูจริงๆก็อาจจะมีนะคะ ชนาแสดงความดื้อรั้นออกมา คุณไทยเองก็อยากแต่งงาน เขาพูดเรื่องนี้ก่อนหรือแมวพูดก่อน ใครจะพูดก่อนมันก็เหมือนกันไม่ใช่หรือคะ ไม่เหมือน เราเป็นผู้หญิง เรา ชนายกมือขึ้นทั้งสองข้าง ก่อนจะตกลงข้างตัว ขอละค่ะ อย่าเพิ่งเทศเรื่องนี้เลย แมวฟังไม่ไหว แล้วแมวก็เบื่อด้วย ที่จะต้องรับรู้ว่าเพราะเป็นผู้หญิง เลยต้องเล่นบทสงบเสงี่ยมบทเดียว ให้ผู้ชายเขาเป็นฝ่ายกระตือรือร้นจะงามกว่าเยอะนะ แต่เขาเป็นคู่หมั้นของแมว เราไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลย แมวจะต้องบินอีกแล้ว ฝากเรื่องนี้เอาไว้กับแม่ด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ กลับมาแมวจะลองทำตามใจตัวเองดูบ้าง จะกล้าทีเดียวหรือ หญิงสาวยิ้มหวาน แมวกล้าเสมอค่ะ ในเมื่อมันไม่ใช่เรื่องเสื่อมเสียตรงไหน กะแค่เรื่องแต่งงาน ใครจะเริ่มกันขึ้นมาก่อน มันก็ลงเอยที่จุดเดียวกัน แต่ถ้าคุณไทยจะมาเรียนเรื่องนี้กับคุณแม่อีกหนก็ได้ เขาเองก็กำลังมีใจตรงกันกับแมวอยู่เหมือนกัน